สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ครับผมนายเท่ดูดันทุ่มไทย Channel นะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับ พี่น้องชาวเพจ Facebook นะครับรถเกี่ยวข้าวน้อยอุบลราชธานีนะครับ วันนี้นะครับพามาถอดเพลาตั้งนะครับ ตัวนี้ ถอดเพลาตัวนี้นะครับ ถอดเปลี่ยนลูกปืนนะครับเพลาตั้ง ลูกปืน นะลูกปืนเฟืองครับ เฟืองขับตัวนี้ อันดับแรกนะครับพี่น้อง ก็เปิดฝานะครับ เราจะมาเปิดฝาตัวนี้นะครับ นี่ครับฝาตัวนี้ครับ มันก็จะมี ที่ให้เราใช้เหล็กงัดนะครับนี่ หนึ่งข้างแล้วก็ข้างนี้ครับ มีสองข้างครับพี่น้อง แล้วก็งัดออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมงัดไว้แล้วนะครับ ครับ ใช้ไขควงก็ได้ครับ งัดออกมาครับ นี่ครับผม เป็นฝาแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นปิ้นล็อกนะครับ ข้างใน เป็นปิ้นล็อกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูครับ นี่ครับปิ้นล็อก นี่ก็จะเป็นปากปิ้นนะครับ ตัวนี้หุบเข้านะครับพี่น้อง ครับ ผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับนี่ ลูกปืนตัวนี้ โอเคครับ นี่ครับ ปิ้นล็อก ต่อไปก็ล้วงตัวนี้ครับ ถุงออกมาครับ นี่ครับ
เนี่ยอย่าเหยียบสิ
ตัวนี้ 6207ครับ เอาลูกใหม่มาเปลี่ยนครับ 6207ถ้าจะถอดตัวนี้นะครับนี่ จะถอดเปลี่ยนซีลเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้ก็ นี่ครับปินล็อกตัวนี้ จะมีปินล็อกอีกเป็นทางออกนะครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ครับ จะเป็นปินล็อกครับนี่ข้างนี้ ทางออกครับ ทางออกแล้วก็ ตบลงเลยครับตอกลง มันก็จะหลุดออกครับพี่น้อง ข้างในก็จะเป็นนี่ครับลูกปืน ปืนเสื้อเพลาตั้งครับ ตัวนี้ แล้วก็สองลูกครับข้างล่าง ส่วนซีลก็จะอยู่ปากตัวนี้ครับ นี่ แล้วก็งัดเปลี่ยนได้เลยครับ เราก็ได้มาแล้วครับลูกปืน เป็น6207ครับ ก็ ขอไปเบาๆครับ ครับ แล้วเราก็จะไปใส่ครับ อันดับแรกนะครับ ก็ ใส่เข้าไปแล้วครับลูกปืน6207ต่อไปก็เป็นเพลานะครับใส่เพลา จุ่มจระบีหน่อยครับผมจุ่มจระบีไว้นิดนึง ใส่เข้าไปตรงเฟืองดอกจอกครับ แล้วก็สวมขึ้นไปเลยครับพี่น้อง จัดให้เข้าร่องนะครับ ก็ไล่ขอบนอกนะครับ เบาๆ ตามด้วยแหวนนะครับแหวนรองลูกปืนนะครับพูด ง่ายๆก็รองปิ้นนะครับเนี่ย แล้วก็ตามด้วยปิ้นครับ ปิ้นล็อก ลูกปืน ถ้าไม่มีปิ้นลูกปืนก็อาจจะหล่นหายได้นะครับ ครับ ถางเข้าครับพี่น้อง แล้วก็จัดหน่อยครับ เดี๋ยวหาหมุนหามุมที่ถนัดหน่อยครับ มันจะมีปากปิ้นนะครับ จัดหามุมที่ถนัดครับ เดี๋ยว ครับจะให้ดีก็ตอกเช็ค ปิ้นสักหน่อยครับ เพื่อความมั่นใจครับพี่น้อง ให้มันเข้าร่องครับ เดี๋ยวก็ปิดฝาครับ ปกติก็มีกาวอยู่นะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ใส่ครับ โอเคครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ด ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝาก พี่น้องชาว YouTube นะครับ เพื่อจะ ได้ลดต้นทุนกันได้นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะลองทำนะครับพี่น้อง สาเหตุมันก็คือ ล้อหน้ามันจะขัดๆนะครับเวลาเปิด ผิดเปิดสองเพลานะครับทำงาน เวลา เดินรถมันจะขัดครับล้อหน้า คานหน้า สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนลูกปืนนะครับมันก็มีหลายสาเหตุนะครับพี่น้อง มีหลายตัวครับลูกปืน ก็มานำเสนอแค่ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนลูกปืนเพลาตั้งครับ เป็นตัวดอกจอกครับตัวล่าง โอเคพี่น้อง ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับนายเท่ดูดันทมไทย Channel หน่อยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ครับผมโอเคครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ